สวัสดีจ้า แล้วกับมีแบบ มา เดี๋ยวปรับมุม
แบบใด
ปรับมุมกล่องใหม่กัน
เอาอีกแล้ว
ไปแล้วครับมามา
จัดจากจัดจาก
จัดฉากกัน เมื่อไหร่ก็สิเป็นอาหาร แบบกลม อุ้ยเสือสุดเสือน้ำซุป
บ่ไหวบ่ไหว
เอาทิชชู่มาให้พี่นะน้อง
โอ้ยในไข่ในไข่มันบ่มี
ฟังคุณนะคุณ
โอ้ย
ไปคุณน้องไปเสือน้ำซุป พักก่อน
ก็ขึ้นก็ขึ้นโอ้เอาไว้เอาไว้ ได้อะไรกินโอ้หลายอย่าง
อืมมื้อนี้เขาเกิดสิมีเป็นแบบว่า
หลายอย่างแท้
ผัดเผ็ดผัดปลาดุกผัดพริกแกงนะพี่น้อง
เอาละ เห็นบอกมันรักเอาเลย
กะเพรากะเพราเอาลากน้ำซุปเฮาเสริมแต่งกินน้ำกันเนาะมาเด้อมาเด้อ
โอ้ก็กินน้ำกันอยู่ยังอื่นอยู่
<laughs> อืม
โอ้ไข่ดาว
อืมไข่ดาวแบบเยิ้มๆเนาะ
แรงสงสัยนี่โอ้จักหน่อยนี่ต้องมีเมนูลงเลยนะ แม่นบ่
จักหลายมัน
อืม
จากการแจ้งเตือนขึ้นรวดถ้าเบิ่งแล้วลง
อืม อืม จักหลายพันมีบ้าง
จักหลาย
จักเดี๋ยวเนาะ ผมกดติดตามไปตลอดอยู่
ติดตาม
อืมไข่ดาว เมื่อไหร่เก็บเป็นบรรยากาศอยู่โรงอาหารนะจ๊ะ
กระดูกแล้วครับนี่กระดูก
<laughs> คนที่ ครับหมูอยู่ครับว่ากระดูกครับ
มันยังไม่เข้ากล้อง
อืม เมื่อนี้เขาก็ลืมเอาอุปกรณ์การถ่ายมาเนาะเขาก็จำเป็นที่ต้องถ่ายแบบนี้
ตัวน้องข่อยบอก
<laughs> เอาบอกผู้เดียว
บอก จากแล้วว่ามันบอกนะ
ให้กูเล่นอันนั้นเว้ย เล่นอิหยังของ โปรแกรมเขียวๆนะ สวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อนระเบิดมือ
ขึ้นเด้ <laughs> จันทร์โลดอน
จักว่ากับผู้ใดสวัสดีครับสวัสดีครับเพื่อน
เอาเบียร์มาเกมขึ้นเนาะ
อืมต้นน้ำซุป ใช่ปะ
ให้ก็ไม่ดีดปากอยู่ครับ
แสดงว่าเคยไม่ดิดปากแล้วแม่นบ่ครับ
เพราะมืออีเมลเราดึงอยู่
เอาอีกจานไหมเอาอีกจานไหม
พูดถึงพอไก่
เจ๊เอาอีกจานมั้
หืม อะไร
ไปอ่ะ อยู่น้ำเขา ไม่ได้จำ
มา
จอดเงียบบ่
อืม สวัสดีครับนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ <laughs> มาทางหลัง
เฮ็ดตัวค่อยหลายเลย
ปล่อยมานั่งทางหลังห่างเดี๋ยวประมาณ
บ่บ่ เดี๋ยวสิดัง
ปลาดุกทอดกรอบ
ยำเบิดกระดูกเลยเว้ย
บ่อยครับเนี่ย
กินแต่ไข่แต่ไก่แต่กุ้งแต่ปลาหมึกเนาะ
อืม
มันจะบ่เป็นขี้
อยากกินข้าวต้มนะ
มันจะบ่เป็นขี้กระตือกบ่
ยินวะข้าวต้มกุ้งนะ
อืม แบบ
มันก็ยังไปหาข้าวต้มกุ้ง
ข้าวต้มกุ้งฝอยแล้วบ้านเฮาไม่กุ้งทะเลมันแพง <laughs> กุ้งฝอย
ใส่ตุ่มบ่ ก็เฮ็ดติล่ะทำท่าไปใส่ตุ่มมา เคาะใส่กะละมัง
ตัวอะไรเนี่ย
กุ้งดิข้าวต้มกุ้ง เอาไปขัวกินกับเต้าหู้นะ ก็ลืมมือนี่ก็ลืมอุปกรณ์ในการถ่ายมากก็เลยจำเป็นที่ต้องถ่ายแบบ มุมแคบๆแล้วพี่น้องเนาะอย่าว่ากันเด้อ
มามาน้องนั่งนั่ง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
บัว
เอาร่างน้ำพี่น้อง เอาอย่างนั้นห้อง
น้องเกาน้องเขาเจ้าเขากล่องน้ำเนี้ยเนาะ น้องเขาเจ้าก็มีเมนูด้วยนี่
ให้ออกกล้องบ่อืม เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอัดเห็นหยังเลย
อืมอัดไว้เถอะเบิ้งเด่น อันมือแรงมากกับเบิ้งปัญหามันหิว
เอาไปเบิ่งใน YouTube เนี่ยสู
มีอยู่ในยูทูบ
อืมน่าจะมีเนาะ
เดี๋ยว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 จัดให้เนาะเจ้
อืม
นี่เราเล่าเบิดเด่นนี่จังได ยันเบิดเด่น เออ
เอาเบิ่งตำพุงมา ไปแล้วบ๊ายบายเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะจ๊ะอืม ฝากกด subscriber ด้วยนะจ๊ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะสวัสดีครับนะ
สวัสดีครับโว้ย
เอาเห็นเออสวัสดีครับสวัสดีครับ
เอานั่นไหมสวัสดีครับ
อ่าสวัสดีครับ เอากินกินกินให้เบิ่งดูครับมาเอา
เฮ้ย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 